โอ้โห กินเก่งจังเลย
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับก้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก้อยมาเร็วนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องใช้ประโยชน์จาก prop ของเราให้ได้มากที่สุดก่อนที่เขาจะร่วงโรยราไปเนาะในวันนี้เนี่ยก้อยก็อยากจะเอาเรื่องของ Amber Alert เนี่ยมาฝากทุกคนค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยหากใครได้อ่านเรื่องของก้อยในเพจ The Investigation Room นะคะ หรือว่าได้ฟังคลิปของก้อยบางตอนเนี่ยอาจจะคุ้นๆเรื่องของ Amber Alert หรือคำว่า Amber Alert มาบ้าง คลิปนี้เนี่ยก้อยก็เลยอยากจะเอามาเล่าขยายความค่ะว่า Amber Alert เนี่ยมันคืออะไร และที่มาที่ไปเนี่ยมันมาจากไหนอะนะคะ เป็นเรื่องสั้นๆค่ะ แต่เป็นเรื่องสั้นที่มีความหมายและความสำคัญยิ่งใหญ่เหลือเกิน เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเรื่อง True Crime เรื่องนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็น Game Changer เลยค่ะ และทำให้เด็กๆหลายคนกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง ทุกคนคิดว่าระยะเวลา 7 นาทีเนี่ยมันนานไหมคะ สำหรับก้อยเองเนี่ย 7 นาทีก้อยยังอาบน้ำไม่ได้เลยนะ เรื่องที่ก้อยจะเล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยมันมีระยะเวลา 7 นาทีเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ 7 นาทีของเรื่องนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนหลายคนไปตลอดกาล และที่สำคัญยังเป็นบ่อกเกิดของระบบ Amber Alert อีกด้วย ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็อยากจะอธิบายนะคะว่าระบบการแจ้งเตือน Amber Alert เนี่ยมันคืออะไร มันเป็นการแจ้งเตือนในกรณีที่มีเด็กถูกลักพาตัวค่ะ การแจ้งเตือนนี้เนี่ยจะถูกส่งไปยัง อินเทอร์เน็ตนะคะ ไม่ว่า wireless หรือไม่ใช้ wireless เนี่ยก็แล้วแต่ มีทีวี มีสถานีวิทยุ มีป้ายที่เป็นป้ายบิลบอร์ดที่ถ้าเราเคยเห็นแบบป้ายอิเล็กทรอนิกส์ที่มันอยู่ตามถนนตามทางด่วนนะคะ และในโทรศัพท์มือถือด้วย การที่จะออกแจ้งเตือน Amber Alert เนี่ยอยู่ดีๆจะทำเลยไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ทุกเคสเนี่ยจะสามารถทำได้ด้วย จะต้องพิจารณาดูก่อนว่าเข้าข่ายแล้วก็ครบองค์ประกอบหรือไม่ คนที่พิจารณาเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจหน้าที่บังคับใช้กฎหมายนั่นเองค่ะ องค์ประกอบเนี่ยก็จะหลักๆนะคะ คือ 1 ต้องมีการเกิดเหตุการณ์เด็กถูกลักพาตัวจริงๆ 2 เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเด็กเนี่ยกำลังตกอยู่ในอันตราย 3 ต้องมีข้อมูลมากพอค่ะ ให้สามารถตามหาตัวเด็กได้ เช่น ข้อมูลของเด็ก ข้อมูลของการลักพาตัว แล้วก็ข้อมูลของผู้ต้องสงสัยหรือคนร้าย อย่างเช่นรูปร่างหน้าตาหรือรถที่ใช้ก่อเหตุค่ะ และ 4 คือเด็กจะต้องเป็นผู้เยาว์ คืออายุยังไม่ถึง 18 ปีนั่นเอง ตั้งแต่ที่ก้อยย้ายมาอยู่ที่อเมริกาได้ประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ ก็ได้รับ Amber Alert มาประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ การแจ้งเตือนเนี่ยคือมันจะไม่เหมือนกับว่าส่ง SMS อะไรมาไม่ใช่แบบนั้นนะคะ มันจะแจ้งเตือนแบบว่าเหมือนเหตุด่วนเหตุร้ายเลยอะเรานั่งอยู่เฉยๆโทรศัพท์เนี่ยมันจะดังปี๊ดแล้วก็แบบสั่นไม่ว่าเราจะปิดเสียงแล้วก็ปิดระบบสั่นไว้นะคะ ให้เราแบบเฮ้ยตกใจนิดนึงแล้วหันไปดู การแจ้งเตือนเนี่ยมันก็จะมีข้อความนิดเดียวค่ะ โดยมีคำว่า Amber Alert แล้วก็อาจจะมีข้อมูลเด็กนะคะ เช่นเด็กชายผมบลอนด์ตาฟ้าอายุ 5 ขวบ และข้อมูลของรถที่ก่อเหตุอย่างเช่นรถโตโยต้าสีดำรถกระบะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถคลิกเพิ่มเติมไปหาข้อมูลได้แบบว่ารูปร่างหน้าตาหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมอะเนาะ คือมันจะคล้ายๆกับการแจ้งเตือนเวลามีภัยพิบัติอะค่ะ ก้อยก็ได้รับอีกหลายครั้งอยู่เหมือนกัน ถ้าพายุเข้า ทอร์เนโดเข้าเนี่ย ก็จะมาในลักษณะนี้เลย และอีกครั้งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือตอนนั้นมีการประท้วงเกิดขึ้นในตัวเมืองโคลัมบัสค่ะ ก็ได้เหมือนกัน แล้วเขาก็จะบอกว่าให้หลีกเลี่ยงบริเวณไหนถึงบริเวณไหน กี่โมงถึงกี่โมง เพราะว่าอาจจะมีเหตุรุนแรง คือไม่ต้องรอดูข่าว ไม่ต้องไปโทรถามคนโน้นคนนี้ อันนี้แหละค่ะ Official ยืนยันเลย แล้วก็ซีเรียสนะกับความปลอดภัยของประชาชน ระบบ Amber Alert เนี่ยก่อตั้งขึ้นในปี 1996 นะคะ แล้วก็ข้อมูลที่ก้อยหามาได้เนี่ยจนถึงปี 2020 ระบบ Amber Alert เนี่ยสามารถพาเด็กที่ถูกลักพาตัวกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยถึง 988 คนเลยทีเดียว คือมัน work นะ มันเป็นการใช้งานในระบบบางอย่างที่กระชับ ฉับไว และให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่อีกแรงหนึ่งในการตามหาตัวเด็กแล้วก็พาเด็กกลับบ้านค่ะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากในการพาเด็กๆเหล่านี้กลับบ้านเนี่ยกลับมีเบื้องหลังที่น่าเศร้ามาก เพราะในวันหนึ่งที่เธอหายตัวไป เธอกลับไม่ได้กลับบ้านอีกเลย เด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ยคือแอมเบอร์ เฮเกอร์แมนค่ะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยก็จะพาทุกคนไปยังเมืองอาร์ลิงตันของรัฐเท็กซัส สหรัฐอเมริกาค่ะ เราจะย้อนกลับไปในเวลาประมาณบ่าย 3:10 น.ของวันที่ 13 มกราคม ปี 1996 นะคะ ในวันดังกล่าวเนี่ยแอมเบอร์ เฮเกอร์แมนวัย 9 ขวบ กับริกกี้น้องชายวัย 5 ขวบ ขออนุญาตดอนน่าผู้เป็นแม่ไปขี่จักรยานแถวบ้านค่ะ คือวันคริสต์มาสที่ผ่านมาเนี่ยแอมเบอร์เขาเพิ่งได้รับของขวัญนะคะ เป็นจักรยานสีชมพูกับสีม่วงคันใหม่สดใสเลย แล้วก็อารมณ์เด็กอะเนาะ ชอบแบบว่าไปขี่จักรยานนอกบ้าน ดอนน่าผู้เป็นแม่เนี่ยก็อนุญาตนะคะ แต่บอกว่าให้ขี่ไปได้แค่หัวมุมถนนแล้วก็วนกลับมา อย่าทะเลถลายไปที่ไหนไกลค่ะ ทั้งสองคนรับปากแล้วก็เริ่มขี่จักรยานออกไป ในตอนนั้นเนี่ยริกกี้กับแอมเบอร์เนี่ยเขาขี่จักรยานไปที่ลานจอดรถของบริเวณห้าง strip mall ที่หนึ่งที่อยู่ไม่ไกลอะนะคะ ห้าง strip mall เนี่ยมันจะเป็นห้างที่เป็นอาคารชั้นเดียวอะค่ะ แล้วก็ส่วนมากเนี่ยจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ประกอบด้วยร้านค้าต่างๆเนี่ยนะคะ รายล้อมจะไม่ใช่ห้างที่มีอาคารสูงหลายชั้นแบบที่เราคุ้นเคยเนาะ ในตอนนั้นเนี่ยริกกี้เขาก็แบบว่าแบบเฮ้ยเราขี่มาไกลแล้ว ไกลเกินกว่าที่แม่บอก เดี๋ยวโดนแม่ดุ ก็เลยขี่จักรยานกลับค่ะ ริกกี้ก็คิดว่าแอมเบอร์พี่สาวเนี่ยขี่จักรยานตามหลังมาติดๆ พอมาถึงที่บ้านแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ก็ถามค่ะว่าอ้าวริกกี้แล้วแอมเบอร์ไปไหน ริกกี้ก็แบบเอาไม่รู้นึกว่าขี่จักรยานตามหลังมา แล้วญาติของแอมเบอร์เนี่ยนะคะเขาก็ออกตามหาตัวในทันทีเลยค่ะ แต่ไปไปมามาก็ไปเจอแค่จักรยานของแอมเบอร์เนี่ยจอดอยู่ แต่หาตัวแอมเบอร์ไม่เจอ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยกินเวลาเพียงแค่ 7 นาทีเท่านั้นเอง ตอนที่ครอบครัวไปเจอจักรยานของแอมเบอร์เนี่ยคือมีตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุแล้วนะคะ เพราะมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ เห็นเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแอมเบอร์และแอมเบอร์หายตัวไปได้อย่างไร คือเร็วไหมตำรวจมาเร็วมากเลยเนาะ และท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้จะเป็นพยานหนึ่งเดียวของคดีนี้ค่ะ
I'd seen that little girl over there playing up and down there.
Arlington 911, what are you reporting?
Yeah, I saw a black pickup, and he grabbed a little girl and took off toward town with her. And she hollered.
จิมมี่คีวิลวัย 78 ปีเนี่ยเขาบ้านอาศัยอยู่แถวนั้นนะคะ แล้วก็หลังบ้านของเขาเนี่ยสามารถมองไปเห็นลานจอดรถของ strip mall ได้ด้วย เดี๋ยวก้อยจะแนบรูปมาให้นะคะ แล้วก็อธิบายไปด้วยทุกคนจะได้เข้าใจแล้วก็นึกภาพออกเนาะ ในตอนนั้นเนี่ยจิมมี่เขาอยู่นอกบ้านพอดีนะคะ แล้วก็สามารถมองไปเห็นลานจอดรถของ strip mall ก็เห็นแอมเบอร์เนี่ยขี่จักรยานไปมาคนเดียวค่ะ สักพักหนึ่งเนี่ยก็มีรถกระบะสีดำคันหนึ่งเนี่ยมาจอดนะคะ มีผู้ชายคนหนึ่งเดินลงมาจากรถ แล้วก็มาคว้าตัวแอมเบอร์ขึ้นรถไปเลย ตอนนั้นเนี่ยแอมเบอร์ทั้งร้องทั้งเตะทั้งถีบนะคะ คือพยายามสะบัดตัวเองเนี่ยให้หลุดจากเงื้อมือคนร้ายมาได้ แต่ก็ไม่ได้ผลค่ะ ตอนที่จิมมี่เห็นเนี่ยเขาวิ่งเข้าบ้านนะคะ แล้วก็โทรหานายวันวันทันที เห็นคนขับรถกระบะคันดังกล่าวเนี่ยขับออกมาแล้วก็เลี้ยวไปทางถนนเอบรัมสตรีทค่ะ คือถ้าทุกคนถามว่าทำไมจิมมี่ไม่วิ่งเข้าไปช่วย จากรูปที่ก้อยแนบมาให้ทุกคนดูเนี่ยจะเห็นนะคะว่ามันห่างกันพอสมควร พอเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงเนี่ยจิมมี่เขาก็อธิบายลักษณะของผู้ชายที่เดินลงมาจากรถค่ะว่า อายุประมาณอยู่ในช่วง 20-30 ปี แล้วก็เป็นผู้ชายที่ผิวขาวหรือว่าหน้าตาท่าทางแบบฮิสแปนิก ฮิสแปนิกก็คือคนที่มีเชื้อสายทางลาตินนะคะ รูปร่างขนาดกลางสูงไม่เกิน 6 ฟุตค่ะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยจิมมี่ยังสามารถอธิบายลักษณะของรถได้จนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาสามารถตีวงแคบเลยนะคะว่าน่าจะเป็นรถยี่ห้อไหนผลิตในปีใดค่ะหลังจากที่แอมเบอร์ถูกลักพาตัวไปเนี่ยทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ FBI นะคะระดมกำลังกันค่ะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อตามหาแอมเบอร์นะคะแต่เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆเลยค่ะ5วันหลังจากที่แอมเบอร์ถูกลักพาตัวไปเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเขาเดินจูงสุนัขอยู่บริเวณลำธารหลังอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่ห่างจากจุดที่แอมเบอร์ถูกลักพาตัวไปเนี่ยประมาณแค่4ไมล์เท่านั้นเอง ผู้ชายคนนี้ไปเจอเข้ากับร่างของแอมเบอร์อยู่ในลำธารค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยก็พบว่าร่างของแอมเบอร์เนี่ยสวมใส่แค่เพียงถุงเท้าแค่ข้างเดียวเท่านั้นเองและไม่คิดว่าแอมเบอร์เนี่ยถูกนำศพมาทิ้งที่จุดนี้นะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาสันนิษฐานนะคะว่าจุดที่พบศพของแอมเบอร์เนี่ยไม่ใช่จุดที่คนร้ายนำศพมาทิ้งค่ะเพราะในวันก่อนหน้านี้เนี่ยยังมีคนงานก่อสร้างนะคะทำงานปรับปรุงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยอยู่หลายคนเลยทีเดียวและไม่มีใครเห็นอะไรผิดปกติทั้งสิ้นแต่คืนนั้นเนี่ยมันดันมีฝนตกลงมาหนักมากเลยค่ะเจ้าหน้าที่เลยคิดว่าจริงๆแล้วศพเนี่ยถูกทิ้งไว้ที่อื่นแต่พอฝนตกหนักเนี่ยน้ำมันก็ไหลเชี่ยวนะคะแล้วก็พัดพาร่างของแอมเบอร์เนี่ยมาหยุดอยู่ตรงจุดที่พบศพนั่นเอง หลังจากที่พบศพของแอมเบอร์แล้วเนี่ยครอบครัวของแอมเบอร์เนี่ยก็ถูกตามตัวให้มายืนยันอัตลักษณ์ของศพนะคะซึ่งมันก็เศร้ามากเลยนะเพราะว่าครอบครัวก็แบบ เหมือนแบบไม่อยากจะเชื่อว่าแอมเบอร์ไม่มีชีวิตอยู่แล้ว ดอนน่าแม่ของแอมเบอร์เนี่ยพอมาถึงที่เกิดเหตุนะคะเธอเล่าว่าเธออยากจะเข้าไปกอดลูกนะคะเข้าไปปลอบลูกว่าแบบ แบบแม่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไม่ได้เพราะว่าสภาพศพของแอมเบอร์เนี่ย เธอถูกปาดคอนะคะจนคอเกือบขาดออกจากร่างเลยทีเดียว ดอนน่าทำได้แค่เพียงไปจับมือของแอมเบอร์ไว้ค่ะแล้วก็บอกซ้ำไปซ้ำมาว่าแม่มาแล้วแม่อยู่ตรงนี้แล้วแม่จะพาลูกกลับบ้านเอง คือเศร้าเนาะจะร้องไห้เลยอะเล่ามาถึงตอนนี้ เจ้าหน้าที่นำศพของแอมเบอร์ไปชันสูตรนะคะแล้วก็พบว่าแอมเบอร์เนี่ยเสียชีวิตมายังไม่ถึง48ชั่วโมงดีเลยนั่นก็แสดงว่าคนร้ายเนี่ยเอาแอมเบอร์ไปกักขังไว้ที่ใดที่หนึ่งเป็นระยะเวลาประมาณ2วันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่มีการพบศพของแอมเบอร์แล้วเนี่ยข่าวมันก็แพร่กระจายออกไปอะเนาะแล้วก็ ยิ่งพอมีคนรู้ว่าแอมเบอร์เนี่ยไม่ได้เสียชีวิตในทันทีแต่ยังมีชีวิตอยู่ถึง2วันหลังจากที่ถูกลักพาตัวไปแล้วเนี่ยคนก็แบบทั้งเศร้าทั้งโกรธนะคะแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่า อยากจะยกให้เป็นปูชนียบุคคลเลยเหมือนกัน ชื่อไดแอนซิโมนค่ะ ไดแอนเนี่ยเป็นคนที่อาศัยอยู่ในเมืองนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่คนหนึ่งเหมือนกัน เธอโกรธมากเลย แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง ตัดสินใจโทรเข้าไปที่สถานีวิทยุหนึ่งค่ะ ที่กำลังจัดรายการอยู่ ก้อยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนั้นเขาจัดรายการเกี่ยวกับเรื่องของแอมเบอร์หรือเปล่าเนาะ ไดแอนก็ตั้งข้อสงสัยเลยค่ะว่า ทำไมในเมื่อเราได้รับข้อความการแจ้งเตือนว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกกี่โมง หรือว่าพระอาทิตย์จะขึ้นเวลาไหน แต่มีเด็กคนหนึ่งหายตัวไป เด็กคนนั้นเนี่ยอาจจะถูกช่วยได้ก็ได้นะ แต่เราเนี่ยไม่ได้รับการแจ้งเตือนเลย ทั้งๆที่เรามีข้อมูลว่าเด็กรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง คนร้ายรูปร่างหน้าตาลักษณะไหน และมีข้อมูลของรถที่ใช้ในการก่อเหตุด้วย ถ้าเราได้รับการแจ้งเตือนเรื่องเหล่านี้ในตอนนั้นเนี่ย ไม่แน่นะคะ แอมเบอร์อาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ การตั้งข้อสงสัยและความโมโหโกรธาของไดแอนในครั้งนั้นเนี่ย มันไม่ได้เสียเปล่าค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยสถานีวิทยุเนี่ยก็ทำงานร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ จนกลายมาเป็นระบบ Amber Alert ในปี 1996 นั่นแหละค่ะ ทุกคนสังเกตไหมคะว่าเขาเกิดเรื่องในปี 1996 ถกปัญหากัน ทำงานร่วมกันจนระบบเป็นรูปเป็นร่างในปีเดียวกันนั่นเองค่ะ ระบบ Amber Alert เนี่ยตั้งชื่อตามเพื่อให้เกียรติ Amber Hagerman สาวน้อยผู้น่าสงสารนะคะ ที่ทุกวันนี้เนี่ยยังมีคนจัดงานรำลึกถึงเธออยู่เลย เพราะว่าคดีของ Amber เนี่ยยังเป็นคดีเปิดนะคะ ยังตามหาตัวฆาตกรมาลงโทษไม่ได้เลย คดีนี้เนี่ยตำรวจเขาไม่นิ่งนอนใจนะคะ แล้วก็พยายามสืบหาเบาะแสตลอด เจ้าหน้าที่เชื่อว่าจะต้องมีพยานคนอื่นรู้เห็นเหตุการณ์ในวันที่เกิดขึ้นแน่ๆ แต่ด้วยความที่ว่าชุมชนแห่งนั้นน่ะ มันเป็นชุมชนของผู้อพยพค่ะ แล้วคือก้อยคิดว่าบางคนที่เห็นเหตุการณ์อาจจะไม่กล้ามาบอกเจ้าหน้าที่ เพราะว่ากลัวตัวเองจะถูกส่งกลับบ้านอะไรประมาณนี้เนาะ เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเฮ้ยไม่สนใจเลยว่า status ทางกฎหมายจะอยู่ถูกต้องหรืออยู่ไม่ถูกต้อง เราสนใจแค่ว่าคุณมีข้อมูลเพื่อให้เราเนี่ยสามารถสืบต่อจนจับตัวฆาตกรได้หรือไม่ อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นหลักเลยนะคะ คือแอมเบอร์เนี่ยร่างเธอถูกพบอยู่ในลำธารเนาะ และในคืนก่อนหน้านั้นเนี่ยฝนยังตกหนักมากอีกด้วย ทำให้หลักฐานหรือ DNA ต่างๆที่อาจจะมีอยู่บนร่างของแอมเบอร์เนี่ย มันก็หายไปด้วยอะค่ะ แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขายังมีหวังนะคะว่า DNA ที่มีอยู่เนี่ย ถ้าเกิดเทคโนโลยีเนี่ยมันก้าวหน้ามากกว่านี้ เพราะบางเคสอะผ่านมา 40-50 ปียังสามารถไขคดีได้เลยเนาะ เพราะว่าเทคโนโลยีทาง DNA อะมันก้าวกระโดดไปเรื่อยๆนั่นเอง แต่เจ้าหน้าที่เขาไม่ยอมเปิดเผยนะคะว่า DNA นั้นคือ DNA อะไร ได้มาจากไหน เก็บจากหลักฐานชิ้นไหน เพราะบอกว่ามีแค่ฆาตกรเท่านั้นค่ะ ที่จะรู้ว่า DNA อันนั้นเนี่ยคืออะไรนั่นเอง
Map
Unfortunately, Amber's killer is still out there.
These are original crime scene pictures
There was a huge thunderstorm on the night she was found.
from the creek, the bicycle.
Most of the forensic evidence was washed away.
สำหรับดอนน่าแม่ของแอมเบอร์เนี่ยก็บอกว่าตัวเองเนี่ยระลึกถึงลูกตลอดเวลานะคะ แล้วก็ดีใจมากๆเลยที่แอมเบอร์เนี่ยมีส่วนทำให้เด็กๆหลายคนเนี่ยได้กลับบ้านไปหาพ่อแม่แล้วก็ครอบครัวที่รักเขาเนี่ยอย่างปลอดภัยค่ะ แต่ดอนน่าเองเนี่ยก็อดคิดไม่ได้นะคะว่าหากในวันนั้นเนี่ยวันที่แอมเบอร์ถูกลักพาตัวไปเนี่ยแล้วมันมีระบบการแจ้งเตือนแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยไม่แน่ค่ะแอมเบอร์เองก็อาจจะมีโอกาสได้กลับบ้านมาหาเธออย่างปลอดภัยด้วยก็ได้ ระบบ Amber Alert เนี่ยมันถูกใช้แพร่หลายในหลายๆรัฐในสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ และยังถูกนำไปพัฒนาเพื่อใช้ในต่างประเทศเช่นเม็กซิโก แคนาดา และหลายๆประเทศในยุโรปด้วยค่ะ แต่ถึงระบบมันจะดีและมีประโยชน์ขนาดนี้เนี่ยก็ยังมีดราม่านะคะ เชื่อไหม มันมีคนที่แบบว่าพอได้รับ Amber Alert แล้วอะโทรไปด่าเจ้าหน้าที่ค่ะ เพราะว่าโอ๊ยเสียงดังตกใจ หรือว่านอนๆอยู่แล้วก็แบบตกใจตื่น ก้อยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ ก็นอนต่อไปสิคะ คือจะมีปัญหาอะไรมากขนาดนั้น ในขณะที่มีเด็กคนหนึ่งเนี่ยกำลังได้รับอันตราย และมีครอบครัวหนึ่งเนี่ยกำลังรอลูกของพวกเขากลับบ้านอะแค่นี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรไปเนาะ คือนอกจากจะไม่ช่วยแล้วยังแบบระรานอีกอะ อย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าการที่เด็กหายตัวไปเนี่ยเราจะมีระยะเวลาเพียงแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ที่จะตามหาตัวเด็กให้เจอ เพราะหลังจาก 24 ชั่วโมงไปแล้วเนี่ยโอกาสในการที่เด็กคนนั้นเนี่ยจะรอดชีวิตหรือกลับบ้านอย่างปลอดภัยเนี่ยก็จะลดน้อยลงเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นหากเราเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะ เพราะไม่แน่ค่ะ เราอาจจะเป็นความหวังหนึ่งเดียวที่ช่วยพาเด็กคนนั้นกลับบ้านก็ได้ ก้อยหวังว่าทุกคนคงจะชอบเรื่อง Amber Alert ที่ก้อยนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้นะคะ หากใครชอบเรื่องแนวนี้เนี่ย ก้อยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ก้อยด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราเจอกันใหม่ วันนี้ก้อยต้องลาไปก่อนนะคะ หนุ่มน้อยมาตามแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวก้อยนำเรื่องใหม่ๆมาเล่าให้กับทุกคนฟังนะคะ บ๊ายบาย พี่มิดไนท์ มาชิมดอกไม้เหรอลูก